เก็บงานแล้วครับพี่น้อง งานแปลงนี้ ผมเป็นคนขับแมคโครครับน้องเป็นคนขับหกล้อเพราะว่ามีงานหกล้อกับงาน10 ล้อมาพร้อมกันครับ พี่น้อง พ่อขับ 10 ล้อ อันนี้ก็เซฟหน้าด้วยหินลูกรังแล้วครับพี่น้อง เพิ่งมาถ่ายครับหน้างานตอนที่ ตั้งแต่ถมมาพี่น้อง เพิ่งถ่ายลงนะครับนี่ เพราะว่าผมขับแมคโครครับไม่ได้มาหน้างานครับวันนี้ผมขับ10 ล้อเลยได้มาถ่ายให้ดูครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้รับหน้าที่ขับ10 ล้อครับ น้องขับรถไถครับ ขับรถไถมาเก็บงานครับ สูงนะพี่น้องด้านหลังนี่สูงมากนะ ความสูงด้านหลังมันสูงมากนะครับ พอไหมนี่เที่ยวนี้ดูกันพี่น้อง มีงาน10 ล้อกับ6 ล้อ มีมาพร้อมกันนะพี่น้อง ดูความลึกพี่น้องด้านหลัง สูงมากนะครับ ดู โอ้โห สูงมากครับ มีอะไรพี่น้อง2.50 เมตรด้านหลัง นี่คือด้านหน้าครับ ระดับไม่ต้อง วัดยากพี่น้องดูกำแพงบ้านเลย ว่ากำแพงบ้านก็จับระดับอยู่แล้วพี่น้องเทคาน อันนี้เรายิงสตาร์ทอย่างดีนะพี่น้อง รถไถฟอร์ด 6,610 ครับ กำลังดันเก็บงานครับ เราก็ได้ยินลูกรังครับ พอไม่พอ น่าจะพอ ช่วยข้างหน้า สูงกว่าถนน20 เซนนี่สูงกว่านะนี่ ที่แรกว่าสูงกว่าถนน20 เซนนะอันนี้ก็น่าจะสูงกว่าถนนนะ30 เซนนั่นแหละนี่20 เซนก็ไม่เยอะนะครับ มันสูง เพิ่งได้ถ่ายคลิปพี่น้องขับรถแมคโครครับ มีเวลามาอัปเดตหน้างานให้ดูนะครับ ทำงานแบบครอบครัวครับ ลูกรังอย่างสวยครับพี่น้อง อัปเดตหน้างานให้ดูกันพี่น้อง งานเก็บครับพี่น้อง ดูกันที่งานจบนี่แหละตอนจบ ตอนเก็บงานเนี่ยพี่น้องออกมาสวยไม่สวยได้ระดับไม่ได้ระดับพี่น้อง รอดินเหนียวลงก่อนนะพี่น้องแล้วก็หินลูกรังเซฟหน้าครับ บ้านผมส่วนมากลูกรังอย่างเดียวครับไม่มีครับดินทรายดินล้วนไม่มีครับ ถ้าเป็นดินก็ดินลงก่อนแล้วก็ลูกรังเซฟหน้าเหมือนเดิมครับ ว่าบ้านผมเป็นโคกหินแห่ครับมีแต่ลูกรังครับ